การทำอาชีพที่มีอยู่ให้เป็น YouTuber ให้ได้ครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมถวายด้วยกายและวาจาใจ อยู่ผมเฟิร์สหัวกรวย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการทำ YouTube เพราะว่าการทำอาชีพเนี้ยจริง ๆ แล้วเราไม่ต้องออกจากงานหรือว่าไม่ต้องออกจากการทำอะไรมาทำมันก็ได้นะครับ สามารถทำไปควบคู่และเป็นอาชีพเสริมไปได้เลย แบบที่ผมทำอยู่ และมันก็ได้ผลตอบรับดีมากๆ คือ เอาสิ่งที่ทำอยู่แล้วทุกๆวันเนี่ยมาทำให้มันเกิดอาชีพเป็นอาชีพที่ 2 แล้วก็แตกเป็นหลาย ๆ อาชีพได้ในอนาคต ซึ่งผมมองว่าการเริ่มต้นมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น เพราะผมก็เริ่มต้นจากเพียงแค่มือถือหรืออะไรอย่างนี้ ผมก็เลยจะมาบอกต่อกับคุณผู้ชมนะครับว่าผมเริ่มมันยังไงแล้วก็อะไรยังไง ผมจะบอกในสิ่งที่ผมรู้เท่านั้นนะครับ และมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้ และถ้าผมรู้ผมก็จะนำมาบอกโอเคนะครับผมไปพร้อมๆกันโอเคครับมาเดี๋ยวผมจะบอกประโยชน์ในการที่ทำไมเราต้องทำ YouTube หรือว่าทำสื่อโซเชียลนะครับผมหนึ่งเลยนะครับคือการทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นในแวดวงในอาชีพและสาขาของเรา แล้วก็คนที่ไม่ใช่ในอาชีพ หรือว่าต้องการที่จะโปรโมทร้านของตัวเอง อันนี้ช่วยได้เต็มๆเลยครับ2นะครับได้รายได้เป็นไปไม่ได้เลยครับเอาอย่างหน้าของผมแล้วกันถ้าไม่ได้เงินผมจะทำเหรอครับ <laughs> ไม่ใช่เพราะเหตุแก่ตัวครับคือการเอาสิ่งที่มีอยู่ทำให้มันเกิดประโยชน์กับผู้อื่น และจริง ที่เขาดูคลิปวิดีโอเราเราก็ต้องย่อมได้รับเงินหรือว่าอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติครับผมแลกเปลี่ยนข้อ3เนี่ยครับได้รับความรู้ใหม่ๆในระหว่างทำซึ่งมีหลายๆอย่างเลยนะครับเพราะว่าผมก็ได้ความรู้ใหม่ๆตอนที่ระหว่างทำเช่นเรื่อง Barber Pole ก่อนที่จะมาทำเพราะว่าผมก็ไปหา research มาก่อนที่จะทำคลิป Barber Pole เดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้เนี่ยมันก็การที่พัฒนาในหลายๆด้านพัฒนาเรื่องความรู้กล้องวิดีโอการตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเลยนะครับก็คือการพัฒนาตัวเอง3นะครับได้ connection ผมพูดเลยนะครับว่าผมได้ connection กับเพื่อนของผมกับคนที่มาร่วมงานกับผมเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาให้บริการกับผมที่มากขึ้นในร้านตัดผมแล้วก็ใครต่างๆนานาเพราะว่าบางทีเราก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยกล่าวไปทั้งหมดแล้วทีนี้เราก็มาดูวิธีการเป็น YouTuber ในอาชีพเสริมของเรากันนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างทำยังไงบ้างหนึ่งเลยนะครับมึงไม่ต้องไปเรียนหนังไม่ต้องไปอะไรเยอะเลยครับคุณบางทีเราอะเอาจากสิ่งที่เรามีและเล็กที่สุดในความรู้ที่เราทำก็คือ input มันต้องให้สัมพันธ์กับ output นั้นนิดนึงก็คือเอาใส่หัวสมองเข้ามาบางทีคนที่อยู่ในหัวสมองมันเยอะแล้วไม่ได้เอาออกมาใช้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเอาสิ่งที่เรามีในหัวสมองเนี่ยออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อนอย่าเพิ่งไปซื้ออะไรเยอะครับเริ่มแรกเลยคือหาตัวตนตัวเองให้เจอครับผมดึงจุดเด่นของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับมันเหมือนเป็นการค้นพบตัวเองในอีกวิธีหนึ่งด้วยนะอันนี้มันดีมากๆเพราะบางที การที่เราทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบอะเราจะทำได้ไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตอนที่ผมมาทำ YouTube เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมได้เจอในสิ่งที่ชอบอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างเลยในผมมองว่ามันยากก่อนที่จะมาทำนะครับมองว่ามันยากมากอะไรอย่างเงี้ยพอมาทำจริงๆมันก็ไม่ได้ยากมันเรียนรู้กันได้เรื่องของเทคนิคเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับผม2ครับหลังจากที่เรามีจุดเด่นแล้วเราก็ต้องเอาจุดเด่นของเรามานำเสนอในคลิปวิดีโอของเรานั่นเองผมก็คืออาจจะไม่ได้ตัดเทพเวอร์วังอลังการอะไรมากมายแต่ผมพอจะมีความรู้ที่จะมีอีกหลายคนนะที่ยังไม่รู้เรื่องเนี้ยแล้วผมทำคลิปวิดีโอออกมาให้คนเขารู้ อันนี้คือการนำเสนอผมก็จะนำเสนอในรูปแบบที่กวนบางคนอาจจะมาถึงแล้วสุภาพเรียบร้อยอันนี้ดีมากกราบสวัสดีครับพี่ต้องการรับอะไรเพิ่มดีครับอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางทีเราจะมาสอนในเรื่องของการแกะสลักไม้วันนี้ครับผมจะมาแกะสลักไม้แบบกลับหัวตีลังกาฟาดหางอะไรก็ว่ากันไปครับผม วันนี้ผมจะมาแกะสลักไม้บนต้นไม้ตรงที่ยังไม่ได้ขุดรากมันออกมาอะไรแบบนี้ครับมันทำได้หลายอย่างอันนี้น่าสนใจก็คือการนำเสนอเนี่ยเราจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของการนำเสนออีกเอาไม่ต้องยากเลย youtuber มันต้องง่ายๆถือกล้องถ่ายคิดก่อนว่าจะทำถ่ายอะไรเรื่องนั้นอย่านอกประเด็นผมเคยทำคลิปวิดีโออยู่พักหนึ่งแล้วนอกประเด็นซึ่งมันเป็นอะไรที่จับฉ่ายมากๆทำไปเอ้ยวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องนี้นะครับพักๆไปหันไปอ๋อน้ำแดงน่ากินกูซัดน้ำแดงน้ำแดงยี่ห้อนี้เป็นอย่างนี้อันนี้คือนอกประเด็นถ้าจะมาน้ำแดงยี่ห้อนี้มึงก็เอาน้ำแดงยี่ห้อนี้ทั้งคลิปเลยแล้วก็ไปเปรียบเทียบกันก็ได้หรือจะเอารสชาติความหวานของมันต่างกันยังไงเอาแบบนี้ก็ดีอ่ะหลังจากที่เรียนรู้การนำเสนอไปแล้วเราก็ไปในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างอุปกรณ์ผมอยากจะให้เป็น YouTube ใช่ไหม ไม่ต้องยากเลยเอาง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้เริ่มจากสิ่งที่เรามีคือโทรศัพท์มือถือเชื่อไหมครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ1 ปีกว่าๆที่แล้วไม่รู้ว่านานแค่ไหนผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ครับซื้อมาประมาณ 6,000 กว่าบาท ซัมซุงผมใช้เครื่องนี้ถ่ายไฟล์มันออกจากทุเรศหน่อยเดี๋ยวผมแปะผมก็ทำนำเสนอได้และมีคนดู ไม่แปลกครับ Content is king ครับผมคุณเข้าใจใช่ไหมครับเรื่องราวเนี่ยมันซื้อไม่ได้แต่อุปกรณ์มันซื้อได้ในอนาคตไงเพราะฉะนั้นการพัฒนาไปเรื่อยๆครับผมเอาง่ายๆเอาจากมือถือของคุณก่อนกล้อง2ไมค์ถ้ายังไม่มีไมค์ไปซื้อไมค์มาครับมันจะมีไมค์ที่เสียบกับมือถือเนี่ยแหละครับอันละประมาณไม่เกินพันหรอกเอามาลองทำดูก่อนชอบไม่ชอบค่อยว่ากันทีหลังถือถ่ายได้เลยเพราะเดี๋ยวนี้ youtuber หลายๆคนก็ขี้เกียจพกกล้องเขาก็ใช้ไมค์กันหมดแล้วแล้วก็ถือถ่ายสวัสดีครับไปนู่นไปนี่ไปนั่นไม่ได้ขี้เหร่คลิปวิดีโอออกมาก็คือบางทีมันอาจจะไวรัลก็ได้3ไฟเนี่ยผมอยากจะเอาไฟธรรมชาติที่สุดหรือเอาจากสิ่งที่เรามีที่สุดถูกที่สุดและสร้างสติปัญญาให้ได้มากที่สุดอย่างเช่นตอนนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะผมขี้เกียจตั้งไฟผมก็ใช้ไฟธรรมชาติที่ส่องออกมาจากที่ทำงานสตูดิโอของผมอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงแต่ผมขี้เกียจปิดมันร้อนแล้วก็จัดมุมให้มันโอเคนิดนึงก็พอแล้วนี่คือการนำเสนอเพราะทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้ก็คือการสื่อสารเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดนี้มัน ส่วนพวกเนี้ยพวกองค์ประกอบหรืออะไรพวกนี้มันคือส่วนรองก็คือไฟธรรมชาติก่อนหรือจะมีไฟแฟลชอะไรอย่างเงี้ยเอามาช่วยเติมหน้าหน่อยก็พอแล้วครับผมหรือเติมสิ่งที่เราทำอยู่ให้เห็นชัดขึ้นแค่นั้นก็พอแล้วครับ4ครับอุปกรณ์ในการตัดต่ออุปกรณ์ตัดต่อเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าบางทีถ่ายออกมาโคตรสวยเลยไม่รู้จะตัดยังไงใช่ไหมโปรแกรมครับมือถือมีครับมี KineMaster มีโอ้ยมีเยอะแยะมากมายใน iPhone ก็มีครับผมหรือถ้าแบบเป็นโปรหน่อยก็ตอนนี้ผมก็ใช้ Premiere Pro อยู่ก็ใช้จากสิ่งที่มีก่อนนะครับผมแล้วค่อยๆขยับไปเพราะตอนเริ่มแรกผมก็ใช้คอมพิวเตอร์เพียงตัวเดียวแล้วก็กล้องที่ยังไม่มีตังค์ซื้อตอนนั้นโอเคครับทั้งหมดใช้เพียงเท่านี้เลยครับผมทีนี้เรามาสรุปกันนะครับว่าได้อะไรบ้าง 1. การทำ YouTube เนี่ยจะทำให้เราได้เปรียบในทางธุรกิจมากกว่าเพราะเรากำลังสื่อสารกับคนมากกว่า1คนที่เรากำลังคุยอยู่ตรงหน้าแต่ว่าเรากำลังคุยอยู่กับกล้อง เพราะฉะนั้นเราจะอาจจะมีอิทธิพลในอนาคตได้ในเรื่องของโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างนี้นะครับ 2. คุณอาจจะได้ค้นพบตัวเองในวิถีอื่นที่มันมากกว่าสิ่งที่คุณเคยเป็นในอนาคตหรือสิ่งที่คุณเป็นในปัจจุบันเพราะบางทีคุณอาจจะได้เจอเพื่อน connection อะไรใหม่ๆหรืออะไรแบบนี้ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือคุณได้ความเป็นตัวเองได้สิ่งที่ตัวเองชอบในเรื่องใหม่ๆเข้ามาได้ทำเรื่องใหม่ๆให้คนดูและคุณก็ดูไปพร้อมกับคนดูนั่นแหละในบางทีนะครับ3นะครับก็คือคุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกล้องมากขึ้นหรือว่าเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ที่คุณจะต้องใช้ในคลิปวิดีโอของคุณก็ไม่ได้เยอะอย่างที่ผมบอกไปใช้เพียงไม่กี่อย่างเอาเข้าจริงๆแล้วอยู่ที่เราดึงหัวสมองของเราออกมาได้เท่าไหร่เท่านั้นเองครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดไปนะครับก็คือผมอยากจะให้ทุกคนใช้สิ่งที่ตัวเองมีทั้งหมดในหัวของคุณให้ได้ที่สุดก็อยากจะมาแบ่งปันไม่มีอะไรนอกจากนี้เลยครับแบ่งปันล้วนๆเลยคลิปวิดีโอนี้ไว้เจอกันครับคนที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนต่อไป สวัสดีครับ